ก็ต้องขอกราบสวัสดีฟน้องด้วยครับผมต้นน้ำแข็งว่าแล้ววันนี้ก็จะมาเล่นเกม Pixel Painter กับกับใครครับ
กับกับมิสเตอร์โกลเดอร์
กับมิสเตอร์โกดไรเดอร์นะครับ อ่า เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันนะครับ
รายการเซิร์ฟเวอร์
การเซิร์ฟเวอร์ เดี๋ยวผมจะ เข้าตามไปเองนะครับ คุณเข้าเซิร์ฟก่อน
โอเค
นะครับ อืม เดี๋ยววันนี้
เดี๋ยวเอาเซิร์ฟนี้ดีกว่ารักแม่หลวง
เข้ายัง
เอาละครับ
ครับ
เดี๋ยวเขาเข้ามาแล้ว
เฮ้ยห้องพักไม่พบว่ะ ห้องพักไม่พบ เออ
มาผมออก
นะครับ อืม มาดูแกลเลอรี่ของผมกันนะครับ ปั๊บ ปึ๊บอม <laughs> หน้ากากทุเรียน
เรือมังกร เรือมังกรไม่กี่วิ
มนุษย์หมาป่า Google
แต่ผมจะให้ใช้เป็นมา
ม้าขนาดเล็ก อาหารอร่อยผู้ชายแข็งแรง วัว อากาศยานคืออะไรวะ เล็บยาวเล็บยาวอาจจะมีเสียงรบกวนนะครับเรือในทะเล ปลา
เป็นเรื่องนี้เลย
ผี โครงกระดูก
โอ้โห มันเป็นไงผมครับ เสือมังกร
อันนะครับ อ่ะ
ยู เอฟ โอ ครับ ยู เอฟ โอ อันนี้
ผมเป็นหัวใจแค่หกสิบเอ็ดครับ
ไม่เห็นเลยไม่เห็นเลย ซอมบี้ครับ
เปลี่ยนจริง
อันนี้ฮีโร่ที่ฉันชื่นชอบนะครับ
ตอน
ฮีโร่ที่ฉันชื่นชอบ
นะครับ อ่า
สัตว์ที่ชอบจะได้ป่ะจะได้ป่ะต้น
อืม เฮ้ยเมื่อกี้มันแจ้งเตือนว่าอะไร
นี่
พื้นที่ไม่เพียงพอ
เออช่างมัน
แล้วมันก็เก็บคลิปไม่ได้
เออช่างมัน
โอเค
นี่คือหุ่นยนต์นะ
มาเล่นกันเลยครับ
นี่นายทหารนี่คือพึ่งโอเคแล้วกันเลยที่เกียจเอาดูครับรูปภาพมันเยอะ
นี่ครับ รายการเซิร์ฟเวอร์
ไปกันเถอะ
เข้าห้องไหนครับ F F C พริกแป้งเหรอ
เออเออเออเอาห้องไหนก็ห้องนั้นนะห้อง ตำตาเจ็บจ้ะ เชิญครับทุกคน
โอเค
อุ้ยเดี๋ยวเราเข้าผิด เข้ามาตามเราดิ
โอเค เดี๋ยวเราตามไป กำลังเชื่อมต่อกำลังเชื่อมต่อ เข้าไปแล้วครับ
โอเคครับอยู่ไหนครับคุณต้นน้ำ
เออ คุณเมากัญชาผมอยู่นี่ครับ
เฮ้ยผมเกิดจากดินเหรอ
เออครับครับครับ
ข้างเราจะจะจับอยู่
นะ
ชื่อ ชื่อชื่อก็มันจะจับอยู่
โอ้ยโอเค
ทะลึงทะลึง
กำลังรัวช็อกโกแลต จะได้แล้ว
ช็อกโกแลตว่าง่ายม
จะวาดเป็น อี พี แล้ว
โอ้ อ่ะ ไม่ได้ครับทุกคน
ไม่เอาดีกว่าไม่ชอบนะธรรมดา
แต่ผมจะเขียนเกรียนๆไปนะฮะ
เราอัดคลิป อยู่ ผมจะเขียนแบบนั้นนะครับ เออเอ๊ะเมากันกูเป็นเกย์ <laughs> เราอัดคลิปอยู่นะครับ เราอัดคลิปอยู่อยู่อยู่ ช่องชื่ออ๋อช่องชื่อ ต้นน้ำ เออต้นน้ำ เกมเมอร์วีสิบสองนะครับ เดี๋ยว จบ
อ่ะ
อ่า แล้วก็ ต้นน้ำเกมเมอร์วีสิบสองนะครับ กด ซับสไครบ์กันด้วยนะครับ ดูแล้ว อืม เร็วๆอะไร เมื่อเกมจะเริ่มวะโอเค เดี๋ยวใหม่เราอัดคลิปอยู่นะครับ เราอัดคลิป อัดกับต้นน้ำเกมเมอร์อยู่นะตอนนี้มาเป็นสองแล้ว นะครับ ผมชื่อเกรียนเมาถั่วฮะ อ้าวเมื่อไหร่เกมมันจะเริ่มวะ ตอนนี้เสียงของคุณมิสเตอร์โกไรเดอร์ได้หายไปนะเฮ้ย ยึดมั่นในภาพดีที่สุด
เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันไม่มีภาพ
เดี๋ยวมันไม่มีภาพผมนี่เงียบไปเลยใช่ไหมล่ะ
เฮ้ย อะไรเราเลือกอะไรวะ
โอ้ห้านาทีแล้ว
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนนะ
เฮ้ย จะเล่นเออ เราไม่เรายังไม่ได้เล่นเลยฮะ
เดี๋ยวก่อนนะ
เราอาศัย
ยังไม่ได้เล่นเลยนะครับ
ที่เขา ห้านาทีแล้วยังไม่ได้เล่นเลย
โอเค เราเขาให้ว่าให้เขา
พอ โอ้ยคนเหลือเก้าคนละ ห้านาทีเรายังไม่ได้วาดเลยครับ
เออห้านาที
โอ้ย เมื่อไร เกมจะเริ่ม อัดคลิป อยู่ เมื่อไร เออมาแล้วออนไลน์จะออนไลน์เหรอ
ออนไลน์นี่เป็นเกมปะ
เกมออนไลน์
ไม่เกมได้อยู่ โอเควันนี้วันนี้ผมจะมาวาดเป็น
อ่ะ
อี พี แรกนะฮะ
เรารู้แล้วจะวาดอะไร
วาด
เอ๊ะไม่เอาดีกว่า เกมเกรียนนะ ผมวาดกากมากเลยนะ
เพราะว่าจังมากเลย
เฮ้ยเปลี่ยนดีกว่าผมรู้ละวาดเลย
ว่าอะไร
เลย
นี่นี่ดีกว่า
อืมนะครับ อ่า
ผมต้องแรงเงาเป็นนะไม่ใช่แรงเงาเป็น
เราจะเป็น
สีจังหวะนี้ก็เป็นเด็กเกียร์นะ
สีอ่อนนะ เฮ้ยสีเข้มเนี่ย
เดี๋ยวผมจะใส่ชุดเป็นสีแดงก่อนนะเดี๋ยวแล้ว
แล้วก็สีเหลือง
เป็นตีนะผมจะเป็นสี
นะครับ
เป็น
โอ้
ปุ๋ย รู้สึกดีจังเท่
เฮ้ยเปลี่ยนดีกว่า
เราเปลี่ยนอีกแล้วเหรอต้นน้ำ คือของเราจะสีส้มมากกว่า นี่ว่าเฟซบุ๊กว่ะ ต้นน้ำวะเนี่ย
เออ
เขียนเมาถั่วได้ไง โอเค
เนาะ อีกอย่าง
ดีโอเค นี่คือกว่าอะไรวะเนี่ย
เปลี่ยนนะวาง อาจจะเปลี่ยนนะ
แต่ผมไม่เท่นะ
ผมวาดไม่สวยนะ
เพราะว่าตายนะฮะของผมนี่ เท่กว่าของเขาเยอะ
โอ้ยอย่าดูถูกเลยนะ
ดูเป็นไง
เดี๋ยวมาดูกัน ใครจะชนะ
ว่า เราก็ต้องเป็น
เราจะ
เป็นไง เท่กว่าเยอะ
โอ้
สีเหลืองฮะ
เริ่มวาดยากนะ
นี่ครับเป็นไง จะได้ไหมเนี่ยของเรา อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
สามสิบวิแล้ว
สามสิบวิเหรอเร็วจัง เบื่อก็จนได้
อ่ะฟัง
โอเค เดี๋ยวลืมแรงเงาเสื้อว่ะ เดี๋ยวก่อน ขอแรงเงาเสื้อก่อนดิ
แล้วก็เออ เฮ้ย
โอเค
อะไรเนี่ยช่างมัน
เฮ้ยลืมว่าไง นึกว่าจะจัดที่นี่เหรอ
วาดแค่นี้แหละ
นี่เป็นไง โหวตให้ต้นน้ำแน่ ทำไมไม่โหวตให้เราเลยวะ
ไหนของรันวะ
ของเราอันเนี้ยดูไอ้เมากัญชาเนี่ยข้างบนเนี่ย
อ๋อเจอแล้ว
เป็นไงเท่ปะล่ะ
เรียนวะเฮ้ยจะ
ที่ตกรอบแล้วสินะ
เรื่องคนนี้เลยนะ
แต่ไม่สวยจริง
อ่ารอบต่อไป ไม่มีใครเลือกให้ผมเลยเลย
เออต้นน้ำโหวตให้เรา
โหวตให้
เราโหวตให้แล้ว
แล้วก็โหวตให้แล้ว ขึ้นปะ
ไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยเมากัญชาอยู่นี่
กดผิด
ไอ้ต้นน้ำ
เอ่อ นี่สวยกว่า ผ่านไปแล้วสิบนาทีเราเลยเล่นครั้งเองโอ้
เหมือนกันค่ะ ผ่านมาแล้วสิผ่านมาแล้วสิบนาที
เฮ้ยวันนี้คลิปนี้ก็พอแล้วแต่วันนี้
บ๊ายบาย
บายบาย
บ๊ายบาย